สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่ชีวิตเหมือนบทละครมากๆเลยนะคะ มาริโอ เกิทเซอร์ค่ะ
อ๋อ เกิร์ตเซอร์ ฮีโร่บอลโลก สองพันสิบสี่
ใช่เลยค่ะ หลายคนจำภาพติดตาเลยตอนนัดชิงบอลโลก โยอาคิมเลิฟพูดข้างสนามว่า แสดงให้โลกเห็นนะว่านายเก่งกว่าเมสซี่
อือหือคำพูดนั้นกดดันสุด
แล้วเขาก็ยิงประตูชัยจริง ๆ ด้วยนะคะ ให้เยอรมนีเป็นแชมป์โลก
ๆ ใช่ครับ แต่ใครจะรู้ว่าเออหลังจากนั้น สิบ ปีต่อมาเส้นทางอาชีพเขาจะแบบผกผันมาก
นั่นน่ะสิคะ จากที่เหมือนจะพุ่งไปสุด กลับเจอความท้าทายเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ๆ ครับ จากข้อมูลที่เราไปดูกันมามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก จากดาวรุ่งที่ถูกเรียกว่าเมสซี่เยอรมันเลยนะ
ค่ะ ถูกคาดหวังไว้สูงลิ่ว
ใช่ครับ แล้วก็ต้องมารับมือกับความคาดหวังนั้น เจอปัญหาสุขภาพอีก แล้วก็เหมือนต้องค้นหาตัวเองใหม่หมดเลย
อืม เราจะมาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เส้นทางเขาเป็นแบบนี้ ทั้งเรื่องแรงกดดัน เรื่องร่างกาย จิตใจ การปรับตัวต่าง
ครับ เริ่มตั้งแต่ตอนแจ้งเกิดเลยไหม ที่ดอร์ทมุนด์
ๆ ได้เลยค่ะ ตอนนั้นอายุแค่ สิบเจ็ด เอง แต่ฝีเท้าคือเกินวัยไปมาก
ใช่ใช่ เล่นกับทีมชุดใหญ่ คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสองสมัยติดกับเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะ
สื่อเยอรมันนี่เปรียบเลยว่าสไตล์เลี้ยงบอลเหมือนเมสซี่
ขนาดโรนัลดินโญ่ยังเคยออกมาชื่นชมเลยว่า เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามาก
เป็นช่วงที่พรสวรรค์เปล่งประกายสุดๆ จริง ๆ ค่ะ แต่แล้วการย้ายทีมครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้น
ๆ ครับ ปี สองพันสิบสาม ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกอาริตัวฉกาจเลย
ตอนนั้นเป็นประเด็นใหญ่มากเลยนะคะ คนมองว่าเหมือนบาเยิร์นจงใจตัดกำลังดอร์ทมุนด์
ใช่ครับ ถูกมองในแง่ลบเยอะมาก แล้วยังมีเรื่องเอ่อวันเปิดตัวดันใส่เสื้อไนกี้ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัว แต่สโมสรเป็น Adidas
โห เรื่องใหญ่เลยสิคะนั่น
ใหญ่เลยครับ ภาพลักษณ์กลายเป็นว่าสนใจแต่เรื่องเงินหรือเปล่าอะไรแบบนั้น กระทบไปถึงครอบครัวเลยนะ ต้องมีตำรวจมาคุ้มกันช่วงหนึ่ง
แล้วเหมือนโชคชะตาก็เล่นตลกอีก ตอนนั้นโค้ชคือเป๊ป กวาร์ดิโอลา
ครับ ซึ่งจริง ๆ มีข่าวว่าเป๊ปอยากได้เนย์มาร์มากกว่า
เอ้าเหรอคะ
ครับทำให้กอตเซอร์เองก็เอ่อไม่ค่อยได้เป็นตัวหนักในเกมสำคัญสำคัญเท่าไหร่
มันต้องส่งผลกับความมั่นใจเขาแน่ ๆ เลย
ส่งผลมากครับ แม้แต่ตอนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่สุดท้ายเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยเนี่ยนะ แต่ก่อนหน้านั้นในรอบน็อกเอาท์เขาแทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะ เจ้าตัวเคยบอกว่าช่วงก่อนนัดชิงคือรู้สึกแย่มาก
อืม อือหือ ขนาดนั้นเลย
ครับ พอได้แชมป์โลกกลายเป็นฮีโร่ปุ๊บ ความคาดหวังยิ่งถาโถมเข้ามาใหญ่เลยทีนี้
คราวนี้คนก็จับตามองสถิติส่วนตัวแล้วสิคะ
ถูกต้องครับ แล้วสถิติการทำประตูแอสซิสต์มันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าที่คนคาดหวัง หรืออาจจะเท่าที่ตัวเขาเองอยากให้เป็นด้วยซ้ำ
ซึ่งเขาก็พยายามนะคะ เห็นว่าไปเพิ่มการซ้อมเองด้วย
ใช่ใช่ พยายามซ้อมหนักขึ้นทำ session ซ้ำๆด้วยตัวเอง แต่ผลมันกลับตรงกันข้าม
ยังไงคะ
เขารู้สึกว่าความเร็วความคล่องตัวที่เคยเป็นจุดเด่นมากๆของตัวเองเนี่ย มันมันหายไป
โห อันนี้น่ากังวลเลยนะสำหรับนักเตะสไตล์เขา
ใช่ครับ แล้วพอย้ายกลับมาดอร์ทมุนด์ปี สองพันสิบหก ก็หวังว่าจะกลับมาเปรี้ยงเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้น
เจอปัญหาอะไรอีกคะ
ก็เจ็บออดออดแอดแอดบ่อยขึ้น แล้วรูปร่างก็ดูเปลี่ยนไปหน่อย สื่อก็เริ่มวิจารณ์ว่าไม่ฟิต ไม่ขยันซ้อม
มีข่าวว่าเพื่อนร่วมทีมตั้งฉายาล้อด้วยเหรอคะ
อืม มีครับ เรียกว่าพุมเมลี่ อะไรทำนองนั้น แปลว่าเจ้าตัวตุ้ยนุ้ย
โห แรงเหมือนกันนะ
ครับ ซึ่งยิ่งเขาพยายามฝืนซ้อมหนักเพื่อพิสูจน์ตัวเอง อาการมันกลับยิ่งแย่ลง ทั้งเหนื่อยง่าย ฝืนตัวช้า หมดแรงจูงใจ มันไม่ใช่แค่ฟอร์มตกธรรมดาแล้ว
ฟังดูเหมือนไม่ใช่เรื่องของฟอร์มแล้วนะคะ เหมือนเป็นปัญหาสุขภาพจริง ๆ จัง
ใช่เลยครับ สุดท้ายพอไปตรวจเลือดแบบละเอียดถึงได้รู้สาเหตุจริงๆ
ๆ คืออะไรคะ
เขาเป็นโรคเกี่ยวกับระบบเผาผลาญของกล้ามเนื้อ ชื่อทางการแพทย์คือ myopathy ครับ
Myopathy มันคือโรคแบบไหนคะ
เอ่อถ้าอธิบายง่ายๆ คือ กล้ามเนื้อมันมีโครงสร้างอยู่นะ แต่การทำงาน การสร้างพลังงาน การฟื้นตัว มันผิดปกติไป นักกายภาพบำบัดเปรียบเทียบว่าเหมือนมีกล้ามเนื้อแบบนักเพาะกาย แต่ไม่มีความแข็งแรงข้างใน ซึ่งมันอธิบายอาการเหนื่อยล้า หมดแรงง่ายที่เขาเป็นได้หมดเลย
มิน่าล่ะคะถึงยิ่งซ้อมยิ่งแย่
ครับ ต้องพักรักษาตัวไป ห้า เดือนเต็มๆเลย ซึ่งเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนตกนรกเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จากฮีโร่บอลโลก
ใช่ครับ แล้วผลกระทบมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ไม่ติดทีมชาติเยอรมนีไปบอลโลก สองพันสิบแปด แล้วก็หมดสัญญากับดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบ
ตอนนั้นสถานการณ์คือเกือบจะไม่มีทีมสังกัดเลย
เกือบครับ แต่สุดท้ายก็ได้ย้ายไป พี เอส วี Eindhoven ที่เนเธอร์แลนด์
เหมือนเป็นการไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ความกดดันอาจจะน้อยลงหน่อย
ใช่ครับ แล้วช่วงนั้นเองที่เขาเริ่มมองไปถึงชีวิตหลังเลิกเล่นฟุตบอลด้วยนะ เริ่มกลัวๆเหมือนกัน
อ๋อ เขาทำยังไงคะ
ก็ไปศึกษาเคสของนักกีฬาดัง ๆ คนอื่น ว่าเขาผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านกันยังไง อย่างโจมอนแทนาเซเรนาวิลเลียม เดวิดเบคแฮม
แล้วก็ไปตั้งบริษัทลงทุนของตัวเองด้วย
ใช่ครับ แล้วก็หันมาพัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ แบบองค์รวมมากขึ้น มีทั้งโยคะ เทควันโด หรือแม้กระทั่งหัดถัก knitting เพื่อฝึกสมาธิ
โห หลากหลายมากเลยนะคะ เหมือนเป็นการหา balance ใหม่ให้ชีวิต
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วพอความคาดหวังจากภายนอกมันลดลง บวกกับการดูแลตัวเองแนวใหม่นี่แหละ เขาก็ค่อยๆ กลับมาเป็นตัวเองในสนามได้มากขึ้นเรื่อย
จนพิสูจน์ความฟิตได้ลงเล่นเยอะมากในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด-ยี่สิบสอง
ๆ ครับ ลงไป ห้าสิบสอง นัดเลย แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ใหญ่คือ
กลับไปติดทีมชาติเยอรมนีชุดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ แล้วปัจจุบันก็กลับมาเล่นในเยอรมนีอีกครั้งกับ ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ต
ครับ ซึ่งบทบาทก็เปลี่ยนไปอีกนะ ตอนนี้เหมือนเป็น quarterback ในแดนกลาง คอยคุมจังหวะเกม ใช้ประสบการณ์ช่วยสนับสนุนน้องๆ ในทีม
ดูสุขุมขึ้น ดูมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลมากขึ้น ไม่ต้องแบกรับว่าต้องเก่งเหมือนเมสซี่แล้ว
ใช่เลยครับ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมาก ความคาดหวังที่เคยกดดันเขามหาศาล มันลดลงไปเยอะแล้ว
พอฟังทั้งหมดแล้ว เส้นทางของเกอร์เซนนี่มัน โห ครบรสจริง ๆ นะคะ
ครับ ตั้งแต่พุ่งขึ้นมาเร็วมากๆ เจอแรงกดดันมหาศาล เจอปัญหาสุขภาพที่ไม่คาดฝัน เกือบจะจบอาชีพไปแล้ว จนมาถึงการปรับเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ และก็ค้นพบบทบาทใหม่ ความสงบสุขในแบบของตัวเอง
มันทำให้เห็นเลยว่า อาชีพนักกีฬามันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลย ไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์อย่างเดียวจริง
ครับ การรับมือกับความคาดหวัง ปัญหาสุขภาพ การเติบโตในฐานะคนคนหนึ่งนอกสนาม ทั้งหมดนี้สำคัญหมดเลย
ๆ ความแตกต่างระหว่างช่วงที่ถูกบอกให้เก่งกว่าเมสซี่ กับบทบาทปัจจุบันที่แฟรงก์เฟิร์ตนี่มันคนละเรื่องเลยนะคะ แต่ก็ดูมีความสุขในแบบของตัวเอง
ใช่ครับ มันก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดเหมือนกันนะว่า จริง ๆ แล้วความสำเร็จในโลกฟุตบอลอาชีพ ที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงแรงกดดันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
อืม นั่นสินะคะ
แล้วแรงกดดันความคาดหวังจากคนอื่น มันส่งผลกระทบต่อตัวตน ประสบการณ์ หรือแม้แต่ศักยภาพที่แท้จริงของนักกีฬาได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับเรื่องราวของมาริโอ เกอร์เซลในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ